เอาละครับผมวันนี้ก็มาพบกับผมช่อง Dinnyp คนอีสานกันอีกแล้วนะครับ ซึ่งวันนี้เราก็มาอยู่ใน map ซีรีส์ไดโนเสาร์อีกแล้วนะ โอ้ผมต้องขออภัยท่านผู้ชมเลยนะครับ เพราะว่า เราแบบห่างหายกันไปนานอยู่นะ เพราะว่าผม เป็นหนึ่งนะท่านผู้ชม ผมไอ้เนี่ยเขาเรียกอะไร ไม่ว่างอัดคลิปนะ ผมได้แต่ไปเล่นกับเพื่อนอะเพราะว่าของผมเวลามัน เล่นเกมกับเพื่อนใช่ไหม มันจะไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยนะครับ มันก็เลยแบบอัดคลิปไม่ได้ ผมก็ไปเล่นนอกรอบมา ค่อนข้างที่จะเยอะอยู่นะ ก็ฟาร์มมาแบบ2 วันเต็มเลยอะ สิ่งที่เพิ่มมาใหม่ก็แบบนี่นะ ผมก็ไป enchant ชุดเกราะมาให้มันครบนะ ก็กากๆหน่อย enchant ได้เท่านี้แหละ แล้วก็มีอุปกรณ์ แล้วก็ด้านนอกผมก็จะทำเป็นฟาร์มเมนูนะ ฟาร์ม เขาเรียกฟาร์มอะไร ฟาร์มหมูทองแหละ ไว้ฟาร์มเวลกัน ซึ่งวันนี้เราก็จะมา ตะลุยนรกให้ท่านผู้ชมได้ดูนะ เพราะว่า เราเริ่มต้นที่จะแบบเริ่มที่เขาเรียกว่าอะไร จะเดินเนื้อเรื่อง ไปตีมังกรกันแล้วนะ เดี๋ยวผมขอจดพิกัดไว้กัน -3269 -28 69 -28 อันนี้จะเป็นพิกัดของเรานะ ผมก็อยากตีมังกรแล้วแหละ พูดตรงๆ อยากตีมังกร อยากไปหาอะไรสร้าง ให้มันเสร็จๆไป มา เราก็มาตะลุยนรกกันครับวันนี้ สิ่งแรกที่ผมอยากเจอนะ ผมอยากเจอปราสาทมากเลยครับท่านผู้ชม เราก็มีไดโนเสาร์ที่มันมีปีกอยู่นะ เราก็บินหาได้เลย เจอ soul sand เจอ soul sand ไม่ได้มีประโยชน์กับเรานะ soul sand ณ ตอนนี้ ไปท่านผู้ชมในเวลาบินหา biome นี้ biome บาเซา เป็นอะไรที่โคตรน่าเกลียดเลยครับท่านผู้ชม อย่าไปยุ่งกับมันเลย เราก็บินไปนะ เพราะว่าเราก็ มีไดโนเสาร์ที่มันบินได้ท่านผู้ชมค่อนข้างดีอะ โอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยบินชนอะไรเนี่ย อ๋อ บัก อันนี้ก็เป็นโครงกระดูกนะ เราขุดโครงกระดูกนี้มาดีไหมท่านผู้ชม ก็ดีอยู่นะผมว่า ไว้แบบทำฟอสซิลไดโนเสาร์ยักษ์อะไรอย่างงี้ แต่จริงๆมันก็มีแล้วแหละ ผมก็ขุดไว้สักหน่อยแล้วกัน เฮ้ย โอ้ เจอเจ้าถิ่นครับคนดู ตอนนี้บ้านผมก็ฝนตกด้วยนะ ถ้ามีเสียงรบกวนอะไรก็ฝากขออภัยโทษด้วยนะครับ ไบโอมป่าเขียวอีกแล้วเหรอ ผมต้องการปราสาทนะคนดูปราสาทมันอยู่ไหนกัน ไม่มีปราสาทให้ผมจริงเหรอ ตรงนี้ไม่น่ามีนะ เดี๋ยวทางอื่นเลย เดี๋ยวลงเดี๋ยวลง ต้องการปราสาทหมูว่าปราสาทหมูอยู่ไหนวะ เจอปราสาทไอ้ไบโอมป่าแดงด้วย มันจะไม่มีจริงเหรอ นี่ขนาดผมบินหาแล้วเนี่ยคนดู เฮ้ยมันจะเกินไปหรือเปล่าไม่มีจริงหรอ บินลงบินลง เกินไปหรือเปล่าท่านผู้ชม เราบินไปเรื่อยๆนะ บินจนกว่าจะเจอ โอ้ยแมปก็ไม่โหลดอีก บินไปบินไป เราเดินสักหน่อยก็ดีนะท่านผู้ชม เผื่อแบบมันอาจจะซ่อนเราแถวนี้ก็ได้ นี่ก็เป็นไบโอมโซแซนเหรอ ไม่ค่อยอยากบวกไอ้พวกโครงกระดูกซะด้วย ประเด็นคือเราเดินช้าด้วยนะท่านผู้ชม เว้ย งั้นผมว่าเราควรตัดไปตอนเจอปราสาทเลยนะ ไม่งั้นมันจะยาวเกิน ขอใช้เวลาหาสักครู่นะครับ เอาละท่านผู้ชม โอ้โห นี่หลังจากที่เราแบบ หาโคตรนานอะคนดู ในสุดท้ายเราก็เจอสักทีนะฮะอยู่ด้านหน้าเราเลย โอ้โห แล้วผมไม่ได้พาบล็อกมาด้วยไงครับท่านผู้ชม นี่มันอยู่ด้านหน้าเราแล้ว กว่าจะเจอนะคนดู เราก็ต้อง save พิกัดไว้ก่อนนะ แคปรูปไว้พิกัด มันจะเห็นเราไหมเนี่ยไอ้พวกเบสพวกนั้น เราก็จะไปตะลุยกันนะคุณท่านผู้ชม เอาละคนดู ได้เวลาเราไปตะลุยกันเลย เราก็ มาจอดลงที่ปลอดภัยก่อนนะท่านผู้ชม แล้วก็สอยมันเลย แตกหนึ่ง ธนูผมก็ถือว่าค่อนข้างแรงนะคนดู infinity ด้วย แต่ว่าเสียดายนะท่านผู้ชมเพราะว่าผมไม่มี looting อะไรเลย โอ้โหแล้วมันไม่ drop แท่ง blaze เลยเหรอ มันจะเกินไปหรือเปล่าท่านผู้ชม เนี่ยดาบผมก็ค่อนข้างแรงนะแต่ไม่มี looting อ่ะ เพราะว่าผม ไม่ได้ทำอะไรเกี่ยวกับ NPC เลยนะท่านผู้ชม แลกของอะไรเงี้ย มาหน่อยมาหน่อย เจอกันหน่อยเบสเบส เจอกันหน่อยเจอกันหน่อย เจอกันหน่อย นี่ไงโดนโดน เบสมันไม่สนผมเลยท่านผู้ชมสงสัยผมตีเร็วเกินไป อันนี้มันทำไมมันมี skeleton เยอะจังวะ แต่ผมไม่สนครับผมเอาเบส อุ้ยอุ้ยมันสวนแล้วมันสวนแล้ว ใจเย็นใจเย็นคนดู เคลียร์ skeleton ก่อนนะ อุ้ย skeleton เยอะมากอะท่านผู้ชม นี่ไงแผดเผาแผดเผา แผดเผาไปซะ แผดเผาไปซะ โอ้โห ผมไม่ได้ทำน้ำยากันไฟมาด้วยไงท่านผู้ชม ถ้าผมโดนมันยิงทีนี่ เราต้องระวังตายเลยนะเพราะเราเล่นโหมด hard ซะด้วย ความยากระดับ hard ครับท่านผู้ชม โอ้ โห แรงแรงแรง นี่ไง โดน ใจเย็นใจเย็น นี่ไง เราก็เก็บไปทีละตัวสองตัวนะ ตัวไหนเราเข้าใกล้มันไม่ได้เราก็ยิงมันไป นี่ไงจะมาแข่งยิงกับพี่เหรอน้อง ยิงกับพี่เหรอน้อง ยิงไป ยิงเข้าไป หาแท่งเบสให้ได้เยอะๆนะทุกคน อุ้ยชิบหายแล้ว เราเผลอมายิงหมูนี่ท่านผู้ชม โอ้ย โอเคได้อยู่ได้อยู่ เก็บแท่งแบบเก็บแท่งเบสมาเยอะ โอ้โหเยอะมากท่านผู้ชมเยอะมาก เจอโครงกระดูกดำด้วยนะท่านผู้ชม แต่โครงกระดูกดำไม่ใช่ ผมว่าไม่น่าจะมาฆ่ามันวันนี้นะ เพราะว่าเราไม่มี looting ด้วยถ้าฆ่าเราจะเสียเวลายาวนาน ยิง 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 นี่ท่านผู้ชมผมเนี่ยนักแม่น แม่นธนูอ่ะ ขิงหน่อยอ่ะ ขิงอ่ะขิงอ่ะ เฮ้ยกระดูกดำทำอะไร เฮ้ยแก๊สยิงมาท่านผู้ชมระวัง เฮ้ย เก็บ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 ตีตีตี ตาย ก็ฟาร์มแทงเบสให้เยอะเลยนะท่านผู้ชม มันไว้ปรุงยาอะไรได้นะ ตาย โอ้ พยายามอย่าโดนกระดูกดำตีนะท่านผู้ชม โอ้กระดูกดำเยอะมากอะถ้าเรามี looting นะ ผมว่าเราน่าจะได้สัก2หัวอยู่ มาสิกระดูกดำ กระดูกดำกระดูกดำเหรอ โอ้ยเรา regen ก่อนนะคุณดู ระวังตายระวังตาย พิษมันค่อนข้างแรงนะ ไหนเบสเกิดอีกบ้าง มันมี skeleton เกิดนะท่านผู้ชมผมไม่ค่อยชอบเลย โอ้เบสเกิดฝั่งนู้น แตกหนึ่ง โอ้ยเกิดเยอะมากอะคุณดูเกิดเยอะมากอะ แต่มันเกิดฝั่งนู้นไง ซึ่งกรงสปามันอยู่ฝั่งนี้ผมรออยู่ฝั่งนี้ดีกว่า ไม่ไง นี่ท่านผู้ชมเราฟาร์มแท่งเบสได้นะ พยายามอย่าไปโดนมันตีระยะใกล้นะท่านผู้ชมมันตีแรงมากนะ นี่เราก็ฟาร์มอยู่ตรงนี้แหละ แท่งเบสได้มากี่แล้ว11 อัน เก็บไว้เก็บไว้คนดู โอ้มันยิงถึงผมได้ไงวะเนี่ย มันยิงมาจากทางไหนกัน โอ้ทางนี้ทางนี้เหรอ ทางนี้เหรอทางนี้เหรอ มาสิกระดูกดำมาวัดกันหน่อย กระดูกดำกระดูกดำ2 ทีตายนะท่านผู้ชม ดาบผมมันแรงมาก เสียดายอย่างเดียวนะท่านผู้ชมไม่มี looting เกิดยังเกิดยัง เดี๋ยวเราต้องไปหาบีทรูทมาด้วยนะท่านผู้ชม ไม่ไง ตายซะ เบียดเบียดเบียด มาดิวะมาดิวะ Ghost Rider เหรอมึงคิดว่าเป็น Ghost Rider แล้วมึงเฟี้ยวเหรอ เหลือแต่กระดูกมึงจะมาห้าวเหรอ นี่ไง นี่ไง โอ้ยผมบอกเลยท่านผู้ชมผมฟาร์มยาวอ่ะ โอ้โห โอ้โห เยอะมากท่านผู้ชมเยอะมาก แต่ก็ผมอึดอยู่ ก็ผมอึดอยู่ ตาย โอ้เราได้บีดมา14อันเลยนะท่านผู้ชมเยอะมากอ่ะ มีแท่งบีดอยู่ตรงนั้นด้วยแต่ว่าผมไม่อยากข้ามไปเลยท่านผู้ชม อุ้ยตรงนี้เป็นทางโดดลงนะ แมวแมว เราฟาร์มตรงนี้ก็ได้เนี่ยท่านผู้ชมเนี่ย ผมว่าแท่งบีดเท่านี้ก็น่าจะเยอะแล้วนะท่านผู้ชมเราลองไปสำรวจกันดูไหมหากล่องหากล่อง ไป เท่านี้เราก็แบบ ทำไปนั้นได้แล้วนะเขาเรียกว่าอะไร ลูกตาเอนเดอร์ท่านผู้ชม โอ้ยท่านผู้ชมธนู enchant ซะด้วยธนู enchant ต่อ โอ้ยพวกโครงกระดูกเต็มเลยนะคนดู ฝ่าฟันไป ทางลงมันอยู่ทางไหนวะ น่าจะขุดเจาะลงปะคนดู เนี่ยขุดลงได้ปะ จะเจออะไรเปล่าวะ โอ้ยเจอลาวาดิ ขุดลงไม่น่าใช่ทาง work นะคนดู ตรงนี้เป็นกล่อง spawner เนี่ยทางขึ้นไปไหน ก็ขึ้นมาอยู่บนนี้เหรอเนี่ยเราต้องลงไปทางนั้นนะ เราต้องไปทางที่เราไม่เคยไปนะคนดู เฮ้ย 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 ใจเย็นสิพวก ขุดลงเลยนะขุดลง โอ้ยโอ้ย พวกนายจะเกินไปหรือเปล่า มันอยู่ตรงไหนวะครับคนดู เอ้ยแปลงร่างก่อนแปลงร่างก่อน เยอะมากคนดูเยอะมาก ผมโดนลุมเยอะมากโอ้ย มาดิมาดิมาดิ ใจเย็นใจเย็น โอเคสวยตายหมดแล้ว กินเลือดก่อน กินเนื้อกินเนื้อเพิ่มเลือด โอ้ยเยอะมากคนดู น่าจะทางนั้นนะ มันเจ็บ นี่นะผู้ชมผมเจอทางเข้าแหละ รอมันมาก่อน ยิงไป แล้วก็บินเข้าเลยนะท่านผู้ชม นี่เราเข้ามาในฐานมันแล้ว มาดิ กระดูกดำหมอเป็นได้แค่กระดูกดำหมอ ทางมันมีแค่นี้เองเหรอครับคนดู โอ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ยเนี่ย โอ้เจ็บนะ เจ็บอยู่นะ ทางมันไปได้แค่นี้เองเหรอวะ เฮ้ยอะไรเนี่ย โอ้ โอ้ยผมเกือบตกได้เลยนะคนดู เฮ้ย มันจะยิงไปถึงไหนเนี่ย ไม่ไงไม่ไงยิงกูนักเหรอ ยิงกูนักเหรอไอ้พวกเหี้ย เดี๋ยวมาบ้าได้ไหมขอร้อง ลองไปทางนี้ดูนะ เราไม่เจอสถานที่มันเป็นในนั้นเลยอะคนดู สถานที่ปลูกบีทรูทอะ เอาอีกแล้วเจอไอ้พวกนั้น มาอีกแล้ว มาสิ มาสิ ไม่ใช่บีทรูทดิคนดูเขาเรียกว่าอะไรอะ Nether wart น่าจะทางด้านหน้านะครับท่านผู้ชมผมว่า โอ้โหเราจะตายเหมือนกันนะเนี่ย ลืมดูเลือดตัวเองไปเลยครับคนดู เอาอีกแล้วมาเจอมันอีกแล้ว ทีเดียวตายอ่ะ ดาบผมแรงมาล่ะ ไม่ไงนี่ไง โอ้ตรงนี้ก็มี spawn blaze นะครับคนดู เฮ้ย เฮ้ยคนดูผมจะตายผมจะตาย เฮ้ยคนดู ชิบหาย ไอ้เหี้ย ไม่นะท่านผู้ชม โอ้โห ของผมหาย โอ้โห มันเยอะเกินไปอ่ะท่านผู้ชม ไม่ โอ้โห แล้วของที่ผมฟาร์มมา ไม่นะ โอ้โห เมื่อกี้ผมโคตรหล่นเลยครับท่านผู้ชม โอ้ กระดูกดำ เอ้ย ของกู โอ้ ไม่นะท่านผู้ชม ผมว่า part นี้ไม่ได้แล้วแหละ part หน้าเราต้องเตรียมของไปสู้กับมันใหม่แล้ว part หน้าเรา โอ้โห part นี้ fail จัดเลยท่านผู้ชม โอ้ ของ เฮ้ย หายหมดเลยอะท่านผู้ชม โอ้โห part นี้ไม่ได้แล้ว ไม่ได้แล้ว เหี้ยอับอายจัด part นี้ผมก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะท่านผู้ชม โหย อย่าไปเล่นโหมด hard เอ้ย อย่าไปนรกในโหมด hard นะท่านผู้ชม อันตรายมาก ไอ้เหี้ยของกู อ่ะ part นี้ผมก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะท่านผู้ชม ไปนั่งทำใจแป๊บ ของผมหายหมดเลย บ๊ายบายครับท่านผู้ชม เจอกัน part หน้า ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ